สูตรหมักหมูย่างแบบง่ายๆ ดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ อันดับแรกนะ หมูที่พี่บ่าวใช้นะ พี่บ่าวก็ใช้คอหมูแท้นะพี่น้อง สังเกตดูจะเป็นเส้นๆแบบนี้ นะแล้วก็เนื้อเนี่ยออกสีชมพู นี่ก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาใส่ชามผสมได้เลย ทีนี้พี่บ่าวก็จะมาหั่นในส่วนสันคอนะให้เป็นชิ้นๆ เอาละพี่บ่าวซื้อมาแล้วก็แช่ในช่องฟิตสักประมาณ 20 นาทีนะมันก็จะแข็งทำให้หั่นง่ายนะ ก็หั่นไปเลย สักประมาณ1เซนครึ่ง ปุ๊บเข้าไป ดูเนื้อพี่น้อง ไอ้ยา ลายเนื้อน่ากินมาก ดู ก็ได้ประมาณนี้ ปริมาณหมูที่พี่บ่าวใช้2อย่างวันนี้เนี่ยรวมกัน1กิโลครึ่ง ก็เอาใส่ลงไปเอาละในส่วนของหมูก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่บ่าวจะทำคอหมูย่างแบบง่ายๆ เรียกว่าสูตร easy easy พี่บ่าวบอกเลยพี่น้องใครจะทำขายดูสูตรนี้ไว้ขั้นตอนการทำง่ายมาก แล้วได้รสชาติที่อร่อย หรือใครจะทำกินช่วงวันหยุดเทศกาลตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้อง มาดูขั้นตอนการหมักพี่บ่าวก็ใช้ผงหมักหมูย่างสูตร easy แบบอเนกประสงค์นะพี่น้อง เรียกว่าง่ายครบจบในซองเดียว1ซองนี้หมักหมูได้ 2-3 กิโลเอาละขั้นตอนการทำ ก็ง่ายพี่น้องฉีกซองเลยปุ๊บเข้าไป พี่บ่าวใช้หมู1กิโลครึ่ง ก็ใส่ผงหมักลงไปประมาณครึ่งซองพี่น้องก็กะเอา มีส่วนผสมทุกอย่างนะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันเข้าไปแบบนี้เลยพี่น้องคลุกๆไปเลย ถ้าหากว่ามันแห้งเกินไป พี่น้องก็เอาน้ำเปล่าเติมลงไปได้นิดหน่อยนะสักประมาณ2ช้อนก็พอ ทีนี้ก็คลุกมีกลิ่นหอมมากพี่น้อง แล้วก็คลุกให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะพี่น้อง ขั้นตอนทำก็ง่ายมากนะพี่บ่าวจะหมักข้ามคืนไว้พี่น้องแต่ถ้าพี่น้องไม่มีเวลาจะหมักสัก30 นาทีแล้วเอามาย่างเลยก็ได้ ถ้าพี่น้องทำขายพี่บ่าวแนะนำว่าให้หมักข้ามคืนไป พี่บ่าวก็จะซีลปิดไว้ พี่น้องจะใส่ถุงแล้วก็เอาไปใส่ลังน้ำแข็งก็ได้นะถ้าหมักแบบเยอะๆพี่บ่าวก็จะเอาไปหมักในตู้เย็น1คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาย่างให้พี่น้องดู นะพี่น้องพี่บ่าวก็หมักข้ามคืนไว้ เอาละทีนี้มาดู ก็ได้หน้าตาแบบนี้เลย นุ่มเข้าเนื้อแน่นอนเอาละมาดูวิธีการย่างกันพี่บ่าวจะใช้หม้ออบลมร้อนนะพี่น้อง พี่น้องสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยนะ บางคนชอบเตาถ่านใช้เตาถ่านบางคนสะดวก เตาขดลวดก็ใช้เตาขดลวดไป ปุ๊บวางไป ชั้นบน วางลงไป หมดพอดี1กิโลครึ่งทีนี้ก็เอาขวามาปิด พี่บ่าวตั้งค่าความร้อนไปที่225 องศา แล้วก็ช่วงแรก25 นาทีก่อน เดี๋ยวใกล้ครบ 25 นาทีมาดูกัน ก็ดีของหม้ออบลมร้อนก็ไม่มีควันรบกวนพี่น้องทั้งบ้านเราแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านนะ ครบเวลา 25 นาทีนะ ดูสีสันไอ้ย่าพี่น้อง นี่รอบแรก ต้องเอาขึ้นมาก่อนพี่น้อง ดูไอ้ย่าดูสีสัน เพราะว่าเราต้องกลับด้านด้านล่างด้วย ดูพี่น้องได้หน้าตาแบบนี้นะผ่านไปรอบแรก ในส่วนของคอหมูนะ ด้านล่างก็จะสุกทีหลังนะพี่น้อง ทีนี้ก็ เอาด้านนี้ขึ้นมา จะได้สีสวยเลย ด้านนี้ก็ไม่ถึง10 นาทีก็สุกนะ ปิดฝา ใช้ความร้อนเท่าเดิม ด้านนี้10 นาทีนะสำหรับชั้นบนสุกแน่นอน ตอนนี้ใกล้ครบเวลาที่กำหนดนะพี่น้อง สีสันนี่แบบว่าน่ากินมากเลย สำหรับพี่น้องที่สนใจผงหมักหมูย่างอเนกประสงค์นะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Easy Food Thailand บอกว่าดูจากเพจพี่บ่าวเขาจะมีส่วนลดให้ หรือจะสั่งซื้อทาง Lazada Shopee Line พี่น้องสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย เราพี่น้องประมาณนี้พี่เบาคิดว่าใช้ได้แล้วนะ นี่ ดู ย่อ สีสันนี่น่ากินมากพี่น้อง ตักขึ้นมาให้ดู ดู ดู ย่าพี่น้อง ความน่ากินระดับ10ปุ๊บเข้าไป เสร็จเรียบร้อยสำหรับด้านบน ได้สีสันความน่ากินแบบนี้เลยพี่น้อง ทีนี้ในส่วนของคอหมูนะ พี่บ่าวก็จะย่างต่อไปอีกประมาณ5 นาที ดู ย่อเอาละเดี๋ยวรอเย็นระหว่างที่รอหมูเย็นนะก็มาทำส้มตำ ใส่กระเทียมพริกแห้งความเผ็ดตามชอบ เอาละก็ตำโปเล่ขนาดนี้ ใส่มะเขือเทศลงไป มะนาว ตำคลุกๆพอเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าสูตรอีซี่อร่อยแบบง่ายๆไม่ต้องปรุงเพิ่ม1ครกประมาณ1จานนะก็ใส่ประมาณ1ทัพพีครึ่ง ทีนี้ก็ตำคลุกๆพอเข้ากัน แล้วก็ใส่มะละกอลงไป ก็ชิมดูพี่น้องขออนุญาตใช้มือนะพี่บ่าวกินเอง อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ก็นัวสุดๆพี่น้อง ก็ใส่ลงไปเลย พี่น้องอร่อยอร่อย ตำส้มตำเสร็จหมูก็เย็นพอดีพี่น้อง ดู อุ้ยย่อ ดูความน่ากิน ทุบเข้าไป แล้วพี่บ่าวเอามาหั่นนะพี่น้อง ในส่วนของสันคอก่อนเฮ้ยเล็กใหญ่ตามชอบพี่น้อง สัมผัสได้ถึงความนุ่ม ทุบเข้าไป ละเดี๋ยวพี่บ่าวจัดจานให้ดูต่อมาในส่วนของคอหมูนะ ดู ไอ้ย่า ดู เนื้อแบบว่าสุกกำลังดีเลย มาละเดี๋ยวพี่บ่าวจัดจานให้ดู พี่บ่าวก็จัดจานเรียบร้อยพี่น้อง ดู ความน่ากินนี่ย่อ น้ำจิ้มพี่บ่าวก็ใช้น้ำจิ้มแจ่วปรุงรสอีซี่ เขย่าเขย่าเทลงไป หมูย่างก็เรียบร้อย ส้มตำมา พี่น้องลองดูในส่วนของสันคอก่อนพี่น้อง ดู หน้าตาแบบนี้ แบบไม่ต้องจิ้ม นุ่มพี่น้อง สันคอนุ่มมากพี่น้อง แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยต่อมาในส่วนที่เป็นคอหมูย่าง มาเป็นแพ ดู ในส่วนที่เป็นคอหมู ไอ้ย่า จิ้มน้ำจิ้มดู น้ำจิ้มเป็นยังไง สูตรอีซี่เหมือนกัน ครับ น้ำจิ้มแจ่วปรุงรสสูตรอีซี่ก็อร่อยพี่น้องเรียกว่าเข้ากันเป็นอย่างดี เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องพี่บ่าวบอกเลยว่ารสชาติอร่อยหมูนุ่มนะใครจะทำขายลองใช้วิธีนี้ดูสะดวกมากพี่น้องที่จะทำกินทำแบบนี้เป็นเมนูปาร์ตี้นะพี่บ่าวรับรองเลยว่าอร่อยสุดๆละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับคอหมูย่างด้วยผงหมักหมูย่างอเนกประสงค์สูตรอีซี่และพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกวันนี้พี่บ่าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง